นี่คือหลิวลู่ลมนะครับ หลิวลู่ลม กำลังสวยงามนะครับกำลังเติบโต แล้วก็ Song of Jamaica ค่อยๆเติบโตกันไปนะครับ ตามภาษา นะครับ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไป ที่ตรง นี้กันนะครับ นี่ ข้ามสะพาน มาแล้วนะครับ เรามาข้ามสะพานกัน ตึ๊ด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  ปาล์มสวยๆนะครับ ต้องมาเติมน้ำยาเร่งราก แยกออกมาจากที่ในออฟฟิศนะครับ มาอยู่เดียวๆแบบนี้เดี๋ยวเติบโตแน่นอนนะครับ ดูแลดีๆเดี๋ยวเติบโตใหญ่ งาม นะครับอยู่คู่กับ จันผา เกาะกลุ่ม จะสวยงามทีเดียวนะครับ นี่เราก็เสริมด้วย จาเมกา Song of Jamaica อาจารย์มนูญ มอบให้อาจารย์มนูญมณีธรรม ภรรยาอาจารย์มนูญดิ นี่ครับ กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสำคัญนะครับ กลุ่ม ไม้ที่สวยงาม รอวันเติบโต กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่สวยนะครับ ต้นมั่งมีแล้วก็ ต้นล่ำซำแล้วก็มีมั่งมี การจัดต้นไม้จะต้องให้ มีความสวยงามเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเสริมเติมแต่ง อีกหลายต้นนะครับ ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ